คอหวยส่องเลขเด็ดบวงสรวงท้าวเวสอายุหนึ่งร้อยปี ปางปลดหนี้ ลุ้นรวย หนึ่งมิถุนายน หกหก คอหวยส่องเลขเด็ดบวงสรวงท้าวเวสอายุหนึ่งร้อยปี ปางปลดหนี้ ไม่ลืมดูเลขมงคลศาลเจ้าแม่สไบเงิน ต้นตะเคียนทองเก่าแก่ ลุ้นรวย หนึ่งมิถุนายน หกหก วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดเถรพาย ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณว่า พระครูพิสุทธิรัตนาภรณ์เจ้าวาด พร้อมชาวบ้านและกรรมการวัด ได้ร่วมกันจัดบายศรีเก้าชั้น หัวหมู เป็ด ไก่ ขนม และผลไม้ ทำพิธีพราหมณ์บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโบราณเก่าแก่ อายุนับหนึ่งร้อยปี หน้าเจดีย์โบราณ สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งชาวบ้านวัดเถรพายให้ความเคารพนับถือมายาวนาน พร้อมขนานนามว่าท้าวโชคดี และท้าวปลดหนี้ ซึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณ ปางถือกระดานฉนวนหนึ่งเดียวในประเทศไทย ทั้งนี้ผู้ที่ศรัทธาพากันบูชาด้วยธูปสีแดง ปักบวงสรวงที่เครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งมีผู้ตาดีมองเห็นเลขที่กระดานฉนวนเป็นเลข สี่ หก เจ็ด จึงพากันเอาโทรศัพท์มาถ่ายเก็บเลขไว้ และมีการบวงสรวงด้วยประทัด หนึ่งหมื่น นัด ปรากฏหางเลขประทัด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง นำไปเสี่ยงโชค ส่วนที่ศาลเจ้าแม่สไบเงิน ต้นตะเคียนทองเก่าแก่ ที่มีผู้มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ แล้วมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสามงวด มีนักเสี่ยงโชคเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทอง ไหว้ขอพร พร้อมเขย่าเซียมซีได้เลข หนึ่ง หนึ่ง สี่ นำไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวด หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก